ครับสวัสดีครับผมมาพบกับผมนะครับต้อมนะครับต้อมสายห้านะครับผมช่อง มักหมอลำมักเที่ยว channel นะครับมื้อนี้มาอัปเดตคิวงานหมอลำครับจากที่ได้ห่างหายกันไปโดนแสนโดนครับเพราะว่าสถานการณ์โควิดนะพี่น้องเนาะสถานการณ์โควิดบีบบังคับนะเริ่มจะมีเทศกาลมีบุญมีงานของ อ่าเมืองไทยของเฮานะครับผมทุกภาคส่วนก็จะมีโควิดตามมาเฮ็ดให้พลาดกับการสนุกม่วนเฮฮาของชาวมักม่วนมักเต้นมักฟ้อนมักลำเนาะพี่น้องเนาะครับผมมื้อนี้ก็มาอัปเดตคิวงานของ อ่างานของดีของอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ได้พี่น้องเด้อ confirm งานเรียบร้อยแล้วครับแต่จังใดก็ตามแต่นะครับผมฝากพี่น้องสุขุสุขคนนะครับให้อ่าเช็คเพิ่นอีกเทื่อนึงครับเพื่อความชัวร์นะครับผมงานเพิ่นเริ่มวันที่สิบหกได้พี่น้องเด้อสิบหกธันวาถึงวันที่ยี่สิบสองธันวาพี่น้องอย่าพลาดได้พี่น้องเด้องานของดีกาฬสินธุ์เฮานะครับพี่น้องเดือนธันวาปีหกสี่เฮานี่ครับเดือนหน้าเดือนที่จะถึงนี่ครับผมเมื่อวันที่สิบหกนะครับเป็นพิธีเปิดงานครับผมวันที่สิบเจ็ดประกวดธิดาดอนจานนะพี่น้องวันที่สิบแปดมหกรรมรถ แห่ยองบางพี่น้องรถแห่ยองบางนะครับผู้ใดเงียนผู้ใดแงนนะคะเตรียมพร้อมไว้นะครับเด้อรถแห่ยองบางนะครับวันที่สิบแปดธันวานะครับผมต่อมาครับวันที่สิบเก้าธันวาครับผมท็อปมอซอพี่น้องท็อปมอซอเด้อพี่น้องเด้อครับวันที่ยี่สิบธันวาครับผมเนสกาแฟนะครับผมเนสกาแฟงานต่อมาครับผมวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาหมอลำคณะ ใจเกินร้อยปอดอ้อยซอยบอยศิริชัยพี่น้อง <laughs> กับวันที่ยี่สิบสองกามีครับผมยังบ่ได้อ่า คิวนะครับผมรอหมอลำเพิ่น อัปเดตอีกเทียนึง confirm อีกเทียนึงเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็อย่าลืมอย่าพลาดนะพี่น้องเด้อสาวกมักม่วนมักเต้นมักฟ้อนนะพี่น้องเด้อจังใดก็ฝากขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อใครผู้ใดรับชมคลิปจบแล้วก็ฝากอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจให้แน่เพราะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผมคลิปอัปเดตคิวงานเฮามีหมอละงานหมอลำงานคอนเสิร์ตอยู่ไสกสิเอามาแจ้งให้ รับฟังนะครับรับชมกันนะครับผมสิ่งใดที่ผิดพลาดกาผมก็ขอกราบประทานอภัยไว้นะที่นี่นะพี่น้องเด้อจังใดก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดติดตามให้แน่เด้อสวัสดีครับ